ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นเพราะว่ากฎเหล็กกติกาวัดท่าหลวงนั้นไม่มีใครยอมใครมาต่างคนต่างพายกันมาหัวพายท้ายเปิดระเบิดเถิดเถิงกันมาอัครมงคลนาวามงคลนาวาจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในวันที่ 25 26 พฤศจิกายนนี้ที่วัดโน่นเลยครับมงคลนิมิตบางเสาธงที่วัดสมุทรปราการอยู่ร่องน้ำแดงสายแสดงจำได้พายแดงจากสายมาพายแดงจากสายมาเจอสุวรรณนเรขาเอาละโว้ยหลวงพ่อชัยพายบทพายเบียดขึ้นมาพายบทพายเบียดขึ้นมาเรือพระใส่เรือพระเที่ยวนี้ญาติโยมเป็นกำลังใจ
เอาละครับถ้าลักษณะนี้ไม่รู้จะขวาหรือซ้ายไม่รู้ว่าจะแดงหรือน้ำเงินในเมื่อความแน่นอนคือความไม่แน่นอนแต่ดูตามสายตาครับมงคลนาวามาดีกว่าพระครูสุตารัตโนภาสพระครูหนุ่มเจ้าอาวาสวัดมงคลนิมิตมาในร่องน้ำแดงส่วนร่องน้ำน้ำเงินหลวงพ่อชัยหลวงพ่อชัยหลวงพ่อชัยวัดปากบางร่องน้ำน้ำเงินดูสิว่าเที่ยวนี้สุวรรณเลขาอันตรายจะไล่บี้ทันหรือไม่ทัน
300 เมตรสุดท้ายทันไม่ทันไม่รู้แต่เรือพระไม่ไว้หน้าเรือพระเดินทั้งคู่แล้วว่าเรือล่องน้ำแดง